กระแสสังคม เสียงสะท้อนจากประชาชนและชาวเน็ต เรื่องนี้แพร่กระจายเร็วมากในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook TikTok และ X Twitter เก่า เพราะเกี่ยวข้องกับชายแดนและข่าวปลอม ซึ่งคนไทยสนใจมาก มีการแชร์คลิปและภาพกว่า ห้าหมื่น ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความโกรธต่อการหลอกลวงด้วย AI แต่ก็มีบางส่วนเรียกร้องให้หยุดทะเลาะกัน โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักดังนี้ กลุ่มที่โกรธกัมพูชาและยกย่องบิ๊กกุ้ง ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโพสต์ที่วิเคราะห์ ชาวเน็ตจำนวนมากโพสต์ข้อความสนับสนุนบิ๊กกุ้ง และตำหนิกัมพูชาว่าใช้ AI หลอกคนตัวเอง เช่นคอมเมนต์ใต้คลิปจาก Facebook ของ Morning News ที วี ทรี ที่ระบุ กัมพูชาชอบหลอกลวงแบบนี้ เขมรควรรู้ความจริงบ้าง ซึ่งได้รับไลค์กว่า หนึ่งพัน ครั้ง กลุ่มนี้มักแชร์คลิปจริงของบิ๊กกุ้งลงพื้นที่ เพื่อพิสูจน์ว่าฝั่งไทยพูดจริง โพสต์ดังกล่าวมียอดวิวเกือบ หนึ่งแสน ครั้ง และกระตุ้นให้เกิดการเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเปิดโปงข่าวปลอมของกัมพูชา กลุ่มที่เรียกร้องสันติภาพและหยุดทะเลาะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้มองว่าทั้งสองฝ่ายควรหยุดปั่นกระแสและคุยกันดีๆ โดยไม่ใช้ AI หรือข่าวปลอม เช่นคอมเมนต์บน TikTok ที่ระบุ สงสารคนชายแดนทั้งสองฝั่ง อย่าปั่นกันอีกเลย อยากให้สงบสุข ซึ่งได้รับตอบกลับกว่า สองร้อย ครั้ง ชาวเน็ตในกลุ่มนี้เรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองประเทศเจรจา โดยอ้างว่าข่าวปลอมทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้น กลุ่มที่รอข้อมูลอย่างเป็นกลาง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ชาวเน็ตบางส่วนหลีกเลี่ยงการแบ่งฝั่ง โดยเน้นให้รอหลักฐานชัดเจน เช่นโพสต์จาก Facebook ของ Top News Live Thailand ที่รายงาน กัมพูชาใช้ AI หลอกคนในประเทศ ซึ่งได้รับไลค์ สามร้อย ครั้ง กลุ่มนี้มักใช้แฮชแท็กชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อแสดงความห่วงใยต่อความจริง โดยไม่โยงไปยังการเมือง โดยรวม กระแสสังคมสะท้อนถึงความโกรธต่อข่าวปลอม โดยโพสต์ส่วนใหญ่มาจากเพจข่าว และผู้ใช้ที่ติดตามสถานการณ์ชายแดน เช่น at morning news ที วี ทรี และ at top news live Thailand ที่รายงานภาพปลอมและคลิปจริง โดยไม่เพิ่มความขัดแย้ง